พบว่าเอ่อเรื่องคุณภาพชีวิตความสุขในการทำงานนะคะต่อความผูกพันขององค์กรบุคลากรกรมอนามัยค่ะผลการศึกษาบทที่สิบห้าในภาพรวมและรายด้านมีความคิดเห็นอยู่ศรีจันทร์พนักงานกรณีศึก
ลื่อนไปเลยอ่ะ หายไปเลย
ค่ะ
มีตารางแล้วก็ เพราะฉะนั้นหนูควรจะต้องเนี่ยตรวจสอบดูเนี่ยสรุปผลสมมุติฐานหรือสรุปผลตามวัตถุประสงค์ หนูก็ต้องบอกว่าผลการทดสอบพบว่าปัจจัยอะไรหนูก็เขียนมา เรื่องแรกไปดูว่าไอ้ผลน่ะแตกต่างไม่แตกต่างให้เหมือนกันทุกที่นะคะ ของปัจจัยส่วนบุคคลที่สี่ต้องเขียนสรุปผลการทดสอบพบว่าปัจจัยอะไรอะไรตามสมมติฐาน
ค่ะ
การนำเสนอผลบทที่ห้าของหนูอ่ะมันไม่มีรายละเอียดอะไรเลย คือปัจจัยสรุปผลการศึกษาหนูต้องเขียนว่าจำนวนเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่สี่สรุปผลสมมติฐาน ไม่แตกต่างกันยังไงก็ขยายความให้มันละเอียดนิดนึง มันดูมีเนื้อหาความให้ผู้อ่านแล้วเขาเข้าใจนิดนึง ส่วนอภิปรายผลการอ้างอิงตามที่อาจารย์บอกไว้ ปกติแล้วอย่างน้อยอ่ะเขาต้องสามสนับสนุนผลงานวิจัยของเราอ่ะมันน้อยไป
อ่าอ่า
นะคะ หาที่เขาใกล้เคียงกับเรา ลักษณะงานตามที่อาจารย์แนะนำไปตั้งแต่ตอน
ค่ะ
บทที่สองอ่ะ ถ้าเราหาตรงนั้นมาใกล้เคียงอ่ะ ตรงนี้เราง่ายมากเลยเราก็ไปดึงมา จากที่เราเขียนบทที่สองอ่ะ ไม่ต้องหาใหม่ ดึงมาใช้
มา <laughs> แต่หนูก็ลองลองเขียน
อ่า ใช่ไง ใช่ไง อ่า ไม่เป็นไร
ลอง
อาจารย์เข้าใจว่าเวลาเร่งรีบก็ไปทบทวน คืออันเนี้ยมันต้องติดตัวเรา อาจารย์ไม่ได้แนะนำเพื่อประโยชน์ของอาจารย์หรอก เพราะอาจารย์ก็ไม่มีชื่อแปะในนี้ แต่เป็นชื่อของหนู เวลาหนูไปไว้ในเชลฟ์ห้องสมุดในอะไรอะ
ค่ะ
เวลาเขาอ่านคนอื่นอะ มันจะเป็นงานวิจัยที่ที่หนูภาคภูมิใจ เข้าใจที่อาจารย์หมายถึงนะ อืม
ค่ะอาจารย์